เราจะสามารถนำเวลาจาก N T P Server มา และแสดงมันลงบนบอร์ด micro:bit ได้ไหมนะ ได้ค่ะ โดยใช้ Grove WiFi มาเป็นตัวช่วย ทำการต่อ Grove WiFi เข้ากับบอร์ด micro:bit โดยเราใช้บอร์ดขยาย REKA:BIT และต่อเข้าไปที่พอร์ต พี สิบหก และ พี สิบห้า แล้วใช้สาย ยู เอส บี ที่มาในกล่องชุด REKA:BIT ทำการต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา เปิด MakeCode Editor เพื่อเริ่มการเขียนโปรแกรมได้เลย ทางเราได้ทำการใส่ลิงก์ในหน้า Tutorial Page ไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมทำการเพิ่มส่วนขยายของ อี เอส พี แปดสองหกหก Cytron ไปด้วยนะคะ ใส่ข้อมูล Wi-Fi ของคุณลงไป ทั้ง เอส เอส ไอ ดี และ Password จากนั้นดาวน์โหลด โดยโค้ดที่เราได้ทำการใส่ไปนั้น จะทำให้เราได้เวลาจาก N T P Server จะแสดงเวลาบน micro:bit โดยใช้ระบบเวลาแบบ สิบสอง ชั่วโมง อย่าลืมกดถูกใจพร้อมกับกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ